เอ๊ะ ข้า เอ๊ะ ชูอย่าส่งเสียง ให้นางไปไกลกว่านี้ก่อน ท่านปล่อยข้าออกก่อนสิ ไม่เป็นไร ก็แค่แมวป่าตัวหนึ่งน่ะ ข้ายังอยากชำระล้างอีกสักหน่อยนึง เจ้าไปรอด้านนอกก่อนเถอะ หากต้องการอะไรข้าค่อยเรียกเจ้านะ เจ้าค่ะ เฮ้ จู่ๆก็นึกขึ้นได้ หลบไปนะเจ้าคนโรคจิต เอ๊ะ องค์หญิงเป็นมือดีแซงปล่อยเพื่อจับเลยนี่ ข้าได้ชดใช้โดยการขอโทษไปแล้ว องค์หญิงกลับฉีกเสื้อผ้าข้าทิ้งซะอีก ใครไม่มีมารยาทต่อใครกันแน่ ข้าแค่มือลื่นเอง องค์ชายสี่ท่านเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ก็คงจะใจกว้างอยู่แล้ว ปล่อยข้าเถอะนะ กล้ามหน้าท้องนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นใกล้ๆเช่นนี้ เอ๊ะ ข้าไม่เคยพูดเสียหน่อยว่าข้าใจกว้าง เอ๊ะ ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าเห็นว่าเงาดำบินออกมาจากด้านในตำหนักขององค์หญิงน่ะ คิดว่าในวังคงจะมีโจรบุกรุกเข้ามา เลยหวังดีจะบุกเข้าไปจับโจรให้ เอ๊ะ เสแสร้งสงบนิ่ง เงาดำจากไหนกัน ข้าว่าท่านมากกว่าที่เป็นโจร แย่ละสิ ทหารลับที่คอยส่งข่าวให้ถูกเขาเห็นเขาแล้วละ คนชุดดำที่หนีไปนั้นต้องมีวิชาตัวเบา ทักษะเฉพาะตัวก็คล้ายคลึงกับนางอย่างเห็นได้ชัด ถูกข้าบีบบังคับจนถึงขั้นนี้แล้ว ก็ยังไม่ใช้วิชาต่อสู้ต้านทานอีก หรือว่าต้องใช้วิธีที่รุนแรงกว่านี้อีกหน่อยนึง <laughs> ในเมื่อองค์หญิงคิดว่าข้าเป็นโจร เช่นนั้น อย่าดิ้นไปเลย เจ้ายิ่งต่อต้านเท่าใด ข้าก็ยิ่งอยากรังแกเจ้าเท่านั้นแหละ ไม่สู้องค์หญิงมาเสพสุขกับความต้องการที่แท้จริงภายในใจดีกว่า เจ้าว่าเช่นไรล่ะ เสพสุขเหรอ นี่มันบ้าบออะไรกันเนี่ย อะ อี ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่อยเปื่อยนะ ออกไป เอ๊ะ องค์ชายสี่ความรู้สึกที่ถูกคนอื่นกดทับเป็นยังไงบ้างล่ะ เจ้านี่ไม่เจียมตัวเสียจริง ดิ้นรนไปสิ ต่อต้านข้าอีกสิ ท่านยิ่งดิ้นรนมากเท่าไร ข้าก็ยิ่งอยากรังแกท่านเท่านั้น เจ็บประมาทเกินไป ลืมไปซะสนิทเลยว่านางแรงเยอะซะยิ่งกว่าอะไร เอ๊ะ องค์ชายสี่ที่สง่างาม แห่งไปหลิง ถูกหญิงอ่อนแอผู้หนึ่งลวนลาม กลับไม่มีแรงต้านทานเลยเหรอ ท่านก็มีวันนี้เหมือนกันนี่ ใครใช้ให้ท่านบังคับข้ากินเหล้ากัน ไหนจะโยนข้าลงน้ำ และเอาแต่พูดข่มขู่ข้าอยู่ได้ สมน้ำหน้า ฉันสะกิด ฉันจะสะกิด ฉันลูบคลำ ฉันเอาเปรียบท่าน หญิงผู้นี้พลิกสถานการณ์ซะแล้วล่ะ เรื่องในวันนี้ทางที่ดีท่านควรเก็บไว้เป็นความลับนะ ถ้าแพร่งพรายออกไปแล้วก็ อาจจะทำให้ตัวขององค์ชายสี่ขายหน้าขึ้นมา ก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกันนะ <laughs> ถ้างั้นข้าไปก่อนละนะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่สิ อย่าเจอกันอีกเลย ลาลา จู่ๆก็ค้นพบว่านี่มัน ของนางเหรอ เซียนหยุนซวน มีแค้นก็ต้องชำระถึงจะสบายใจ เอ๊ะ สบายใจจังเลย ฟูกที่แสนนุ่ม ฉันมาแล้ว เอ๊ะ สัมผัสมือไม่เลวเลย หยุดพร่ำเพ้อได้แล้วโฮส เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะ จี้หยกของสำคัญหล่นสูญหายไปแล้ว กรุณารีบไปตามหากลับมาด่วน เอ๊ะ เสียงเจ้ากระต่ายเหม็นเหรอ หาอะไรหายไปนะ ไม่สิ เจ้าเป็นใครกัน ผู้หญิงบื้อ กระต่ายหยกที่ฝึกบำเพ็ญเพียรถึงขั้นที่คงที่แล้ว อย่างพวกเราสามารถแปลงร่างได้ทั้งนั้นแหละ ว้าว ที่แท้คุณก็เปลี่ยนร่างได้นี่เอง สายตาวิบวับ น่ารักจัง มาให้พี่สาวจับหน่อยแล้ว นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม ใหญ่บื้อ ห้ามแตะต้องข้านะ นี่ข้าต้องใช้อิทธิฤทธิ์อย่างยากลำบากเชียวนะ กว่าจะเปลี่ยนได้น่ะ แม้ ก็แค่ลูบๆเนื้อคงไม่ร่วงหลุดหรอกนะ ใจแคบเสียจริง เอ๊ะ ปล่อยก็ได้ ถึงยังไงก็เถอะ เจ้ารีบไปหาจี้หยกที่ทำหล่นหายกลับมาให้ได้ ถ้าภารกิจสำเร็จจะได้รับค่าหัวใจพีช20 ลูกเชียวนะ อะไรคือค่าหัวใจพีชกันล่ะ ค่าหัวใจพีชสามารถใช้แลกของต่างๆในร้านค้าได้ โฮสต์ทำภารกิจทุกอย่างสำเร็จ ค่าหัวใจพีชที่สะสมตอนนี้อยู่ที่105 ระบบส่งค่าหัวใจพีชให้อีก100ลูก พวกเรามีมนุษยธรรมจะตาย การมีมนุษยธรรมก็ไม่ควรจะเป็นตัวถ่วงในเวลาสำคัญไหมล่ะ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรกัน เอาละเอาละ ข้าง่วงจะตายอยู่แล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปหาก็แล้วกันนะ ข้าขี้เกียจจะสนใจจี้หยกอะไรของเจ้าทั้งนั้นแหละ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตามันเป็นยังไง วันรุ่งขึ้นเมืองหลวง ดวงดาวสีแดงร่วงหล่น เทียนนี่นูก็ถือกำเนิด อูชีเฟิง เฟิงชีอู เกิดความสับสนแปลกประหลาดในจินเชีย หงจริง หงปลอม จะจริงหรือปลอม ไม่มีผู้ใดรู้ ความผันผวนวนเวียนในหลายร้อยปีของโลกมนุษย์มีความแปลกประหลาดอยู่เท่าใดกัน ว่ากันว่าเมื่อ14 ปีที่แล้ว ดาวสีแดงตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองหลวงของจักรพรรดิ พระเจ้าได้ประทานพรแก่ไปหลิงของพวกเรา ในจวนแม่ทัพได้ถือกำเนิดนางฟ้าขึ้นมาองค์หนึ่ง ดูแลปกปักรักษาไปหลิง ให้ประเทศมีความเจริญรุ่งเรือง มีแม่น้ำและภูเขาอุดมสมบูรณ์ เยี่ยม พูดได้ดีนี่ เยี่ยมเลย แต่ทว่าผู้ฟังทุกท่านคงไม่รู้ ในปีนั้นเอง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่ทัพที่ได้ให้กำเนิดขึ้นที่แท้จริงแล้วมีอยู่2 คน น่าเสียดายที่ในคืนนั้นมีโจรบุกเข้าไปปล้นในตำหนักของชายารอง ลูกสาวที่นางเพิ่งจะให้กำเนิดขึ้นก็ถูกลักพาตัวไปด้วย น่าสงสารที่ต้องจากไปตั้งแต่เด็ก ชายารองเองได้เสียชีวิตลงในคืนนั้น และลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนก็ถูกลักพาตัวไป ช่างน่าเสียใจจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายช่างน่าโศกเศร้าและหดหู่ยิ่งนัก เยี่ยม พูดได้ดี ตัวหนังสือที่สลักไว้ด้านบนนี่น่าเกลียดเสียจริง ท่านอ๋อง ตำนานเรื่องราวของนายพลท่านนี้ถูกขับร้องติดกันมาเป็นเวลา10 กว่าวันแล้ว ไหนจะเพลงกล่อมเด็กที่เมืองหลวงร้องเพลงเกี่ยวกับเทียนนี่นูจริงปลอมนั่นอีก ข่าวลือนี้จู่ๆก็เป็นที่พูดถึงขึ้นมา ข้าน้อยกลับมีความรู้สึกประหลาดใจ องครักษ์ลับ เซียว แปลกนัก ข่าวลือแพร่สะพัดไปในเพียงชั่วข้ามคืน ความรู้สึกเช่นนี้ช่างคุ้นเคยเหลือเกิน ประหลาดใจ หรือว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนหน้าผีผู้นั้น ธิดาเทียนนี่นูเข้าเมืองหลวง ฮ่องเต้เลือกพระชายา ทหารลับแอบแฝงตัวอยู่ในวัง ข่าวแพร่สะพัดในเมืองหลวงมีอยู่ทุกหนแห่ง มีคนใช้โอกาสนี้ในการรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆเพื่อที่จะรบกวนสถานการณ์ต่างๆ แต่คนผู้นั้นมีจุดประสงค์อะไรกันล่ะ ท่านอ๋องจำเป็นต้องแจ้งให้องค์ชายหลงฉีทราบหรือไม่ขอรับ ไม่ต้อง ให้หลงฉีตรวจสอบคดีในปีนั้นต่อไปเถอะ ข้าเองมีแผนการอยู่แล้ว ข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคิดจะทำสิ่งใดกันแน่ พระราชวังสวนหลวง องค์หญิงหว่านหลงเข้ามาในวังครั้งแรก พออยู่ได้หรือไม่ ขอบพระทัยฮ่องเต้ หว่านหลงสบายดีทุกอย่างเลยเพคะ งั้นก็ดี นั่งลงสิ ฮ่องเต้องค์ชายกงมาแล้วพะยะค่ะ ให้เข้ามา กระหม่อมถวายบังคมเสด็จพี่ ฉือชี ไม่ต้องพิธีรีตองหรอก รีบนั่งลงเถอะ นี่คือองค์ชายกง น้องชายของฮ่องเต้งั้นเหรอ ข่าวลือที่แพร่สะพัดเป็นเรื่องจริงซะด้วย องค์ชายกงรูปงามดั่งคำล่ำลือจริงๆ แต่น่าเสียดายที่ในใจของข้ากลับมีองค์ชายสี่อยู่ซะแล้ว มาเถอะน้องฉือชี นี่คือองค์หญิงหว่านหลง เพิ่งเข้าวังมาใหม่ ข้าอวยยศให้เป็นนางฟ้านะ หม่อมฉันถวายบังคมเพคะองค์ชายกง องค์หญิงไม่ต้องพิธีรีตองนักหรอก ข้าได้ยินมาบ้างแล้วว่าองค์หญิงนั้นอ่อนโยนใจกว้างและเรียบร้อย วันนี้เมื่อได้พบก็สมกับคำล่ำลือจริงๆ ในเมื่อน้องฉือชีกับองค์หญิงถูกชะตากันเช่นนี้ ให้ข้าตัดสินใจให้ดีหรือไม่ ให้องค์หญิงหวันหลงสมรสกับน้องฉือชีซะ น้องฉือชีคิดเห็นเช่นไรล่ะ คือ เสด็จพี่ท่านอย่าทำให้กระหม่อมลำบากใจเลย ไม่มีผู้ใดในโลกนี้ไม่รู้ว่าองค์หญิงหวานหลงจะขึ้นเป็นชายาขององค์รัชทายาทในอนาคต องค์รัชทายาทยังไม่ได้ทำการตัดสินใจท่านพี่ก็เข้าไปแทรกแซงเช่นนี้แล้ว จะให้ท่านอาอย่างข้าปฏิบัติตนต่อผู้น้อยยังไงต่อกันเล่า พูดมาเช่นนี้ก็ถูก เป็นข้าที่คิดไม่รอบคอบเอง ฮ่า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  ในเมื่อน้องฉือชีไม่ตกลง ข้าก็จะไม่ลำบากใจเจ้าหรอก ขอบพระทัยเสด็จพี่ โชคดีไป เฮ้ ถอนหายใจอย่างโล่งอก เสียงนี้มัน โฮสต้องรีบคิดหาวิธีตามหาจี้หยกนะ เอ๊ะ เจ้ากระต่ายละ ฉันกลับมาจากชำระร่างกายก็ไม่เห็นจี้หยกแล้ว คงจะถูกองค์ชายสี่เก็บไปแน่นอนอยู่แล้ว ในเมื่ออยู่กับเขา พวกเราคงต้องหารือกันก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนไปสิ นั่นมันองค์หญิงหยุนอิ่งไม่ใช่หรือ ทหารเล็กไปเชิญองค์หญิงมาซะสิ ขอรับ ข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้ขอรับ หยุนอิ่งขอถวายความเคารพเพคะ ขอพระองค์ทรงอายุยืนนาน ไม่ต้องพิธีรีตอง ยืนขึ้นเถิด คนรูปงามที่ฉันเจอในป่าไม้ไผ่วันนั้นหรือ เขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกันล่ะ องค์หญิงหยุนอิ่ง ข้าประหลาดใจยิ่งนัก เจ้าเดินมาเพียงผู้เดียวแต่กำลังพูดอะไรอยู่กันเล่า เออ ข้านับอีกา เยอะมากเลยเพคะ <laughs> เช่นนี้นี่เอง องค์หญิงช่างสดใสซะจริง <laughs> อืม เขาหัวเราะแล้วหล่อมากๆเลย หล่อมาก น้องฉือชี พวกเราสองพี่น้องไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย มาวันนี้ไม่ว่าเช่นไรก็ต้องดื่มเป็นเพื่อนพี่สักสองจอกสามจอกซะหน่อยนะ ฮ่องเต้ไม่ได้นะเพคะ บังอาจนัก ฮ่องเต้ยังไม่ได้เอ่ยถาม เจ้ากล้าดีอย่างไร ถึงได้พูดขึ้นมาแทรกแซงขึ้นมา ไม่ใช่อย่างนั้นเพคะฮ่องเต้ งานเลี้ยงเมื่อคืนนั้น ข้าได้บังเอิญพบกับองค์ชายกงที่กำลังดื่มเหล้าในเรือนไม้ไผ่ องค์ชายดื่มเหล้าไม่เก่ง เพียงแค่แก้วเดียวก็ล้มพับไปเลยเพคะ ข้าน้อยเพียงแค่เกรงว่าองค์ชายกงอาจทำให้ฮ่องเต้เสียอารมณ์เอาได้นะเพคะ มิได้ตั้งใจจะเสียมารยาทต่อฮ่องเต้แต่อย่างใดเพคะ <laughs> มิน่าล่ะ น้องฉือชีถึงได้บอกปัดในงานเลี้ยงอยู่เรื่อยว่าตนเองดื่มเหล้าไม่เป็น ที่แท้เป็นเพราะดื่มไม่เก่งนี่เองนะ <laughs> <coughs> ท่านพี่อย่าหัวเราะข้าเยี่ยงนั้นสิ ในเมื่อองค์หญิงหยุนอิ่งมีชะตาต้องกับองค์ชายเช่นนี้ องค์ชายไม่สามารถดื่มเหล้าได้ งั้นก็ให้องค์หญิงหยุนอิ่งดื่มแทนเป็นอย่างไรเล่า จะได้หลีกเลี่ยงเรื่องขบขันไปเสียด้วย ดื่มเหล้าแทนพี่ชายรูปงามอย่างนั้นเหรอ งั้นก็มีโอกาสเข้าใกล้เขาแล้วล่ะ ไม่ใช่หรือไงนะ ฉันทำได้สิ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อก่อนเทียนนี่นูผู้นี้เคยใช้วิธีสกปรกผลักข้าตกลงไปจากวังใหญ่ นางคงไม่ได้หวังดีแน่ๆ คงต้องระมัดระวังตัวสักหน่อยแล้ว ขอเสียมารยาทนะเพคะ องค์ชายกง จริงซะด้วยอะ เอ๊ะ อย่าได้คิดว่าข้าจะพลาดล้มถึง2 ครั้งในวิธีการเดิมๆของเจ้านะ ฮึบ ไม่หกแม้แต่หยดเดียว <laughs> นางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคุ้มครองอยู่งั้นเหรอ ข้าออกแรงไปเสียขนาดนั้น แต่กลับไม่ทำให้นางล้มลงได้เลย มีอย่างที่ไหนกัน <laughs> องค์หญิงหยุนอิ่ง ไม่เกรงกลัว แม้เผชิญภัยอันตราย ช่างมีกลิ่นอายของความเป็นบุตรสาวในไปหลิง ของพวกเราจริงๆ ดีมาก ดีมาก ฮ่องเต้ชมเกินไปแล้วเพคะ องค์หญิงมีความกล้าหาญและชาญฉลาดเช่นนี้ ทำให้ข้าปลื้มปิติยิ่งนัก เช่นนั้นแล้ว ข้าตัดสินใจแทนให้องค์หญิงหยุนอิ่งสมรสกับองค์ชายสี่ ไม่รู้ว่าองค์หญิงมีความคิดเห็นเช่นใด เอ๊ะ อภิเษกสมรส นางกับองค์ชายสี่เหรอ เอ๊ะ ฮ่องเต้องค์ชายสี่มิได้อยู่ในที่แห่งนี้ หากเขาไม่ได้ชอบพอกับองค์หญิงหยุนอิ่ง นี่ไม่ใช่ว่าท่านได้สร้างความขุ่นเคืองให้แก่คนคู่หนึ่งหรอกเหรือ เอ๊ะ ข้าไม่ ไม่ได้นะโฮสต์ ต้องตอบรับนะ เอ๊ะ เปิดระบบบีบบังคับกีดกันการพูดของโฮสต์ 10 นาที แตะเล็กน้อย เอ๊ะ ข้าตกลง ตกลงก็ดี องค์ชายสี่ของข้านั้นมีศักดิ์ที่เลื่องลือ หากข้าจำไม่ผิดงานเลี้ยงคืนนั้นพวกเจ้าก็คงจะได้เจอกันแล้วล่ะ องค์หญิงจะชอบเขาแน่นอน เปล่านะ เปล่าฉันไม่ตกลง เจ้ากระต่ายบ้านี่ ถ้าคุณกล้านักก็ปล่อยให้ฉันพูดเองสิ ความในใจที่อยากจะพูดน่ะ ฮ่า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 ในเมื่อปิติยินดีกันทุกคน พวกเจ้าก็แยกย้ายกันได้แล้วล่ะ ข้าเองก็อยากที่จะพักผ่อนอย่างสงบซะหน่อย เพคะ หวันหลงขอทูลลา ที่แห่งหนึ่งในสวนหลวง จิจิจิ นางกล้าตอบรับคำอภิเษกกับพี่อาซือ หน้าไม่อายเสียจริง องค์หญิงต้องการให้ข้าไปจัดการนางแทนหรือไม่เจ้าคะ ไม่ต้อง เมื่อครู่เจ้าบอกว่าองค์ชายสี่อยู่ที่ศาลาเหวินยวนงั้นเหรอ เจ้าค่ะ จะต่อกรกับนางข้ามีวิธีอยู่เยอะแยะไป ไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามาพูดมากเช่นนี้หรอก <laughs> ศาลาเหวินยวน ขอทำความเคารพองค์ชายสี่ ไม่แม้แต่ยกหัวขึ้นมามอง องค์ชายสี่ใฝ่หาความรู้เช่นนี้ หวันหลงเคารพนับถือยิ่งนัก หม่อมฉันนั้นมาจากพระราชวังของฮ่องเต้ ได้ยินฮ่องเต้ชื่นชมองค์ชายสี่อยู่หลายครา ทั้งยังจัดแจงหาคู่อภิเษกสมรสแทนองค์ชายสี่แล้วเสียด้วย เอ๊ะ อภิเษกสมรสกับผู้ใดกัน องค์หญิงหยุนอิ่งของจวนราชเลขาธิการฝ่ายครัวเรือนเจ้าค่ะ <laughs> น่าเสียดายที่องค์หญิงดูเหมือนจะไม่พอใจกับการอภิเษกสมรสในครานี้ เมื่อครู่ข้าน้อยเองก็เพิ่งจะพบเจอกับองค์หญิง นางเอาแต่พูดติพูดว่าท่านไม่หยุด <laughs> ข้าเองมิทันได้กล่าวแจ้งให้ฟ้าดินทราบถึงเรื่องอภิเษก ก็ไม่รู้สึก ว่าไม่เป็นธรรมหรอกนะ แต่นางกลับรังเกียจข้าซะแล้วเหรอ <laughs> คุณนี่มันยังไงกัน ตบปากรับคำอภิเษกสมรสแทนฉันไป เชียนหยุนซวน โฮส หากเป็นเช่นนี้โอกาสที่เจ้าจะได้เข้าใกล้องค์ชายสี่ก็เยอะขึ้นแล้วนะ ด้านกลยุทธ์ก็จะสะดวกขึ้นเยอะเลย องค์หญิงกลับมาแล้วเหรอเจ้าคะ เรื่องอภิเษกเป็นเรื่องสำคัญมาก ตกปากรับคำง่ายๆเช่นนั้นได้อย่างไรกัน พวกเราไม่มีลำดับขั้นตอนกลยุทธ์ที่จะค่อยเป็นค่อยไปอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ ถึงอย่างไรภารกิจของเจ้าก็คือ หาวิธีให้เขาขึ้นครองราชย์อยู่แล้วนี่ ถึงตอนนั้นเจ้าก็จะกลายเป็นราชินีแล้ว จะแต่งช้าแต่งเร็ว จะมีอะไรต่างกันอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เข้าใจ องค์หญิงพูดกับใครเหรอเจ้าคะ แตกต่างกันอยู่แล้ว การแต่งงานที่ไม่มีความรัก มันก็เหมือนกับการขุดหลุมฝังศพตัวเองนั่นแหละ แม้ว่าข้าจะตาย ให้กระโดดลงมาจากหน้าผา ก็จะไม่ยอมแต่งกับองค์ชายสี่เด็ดขาด ฮะ องค์หญิง องค์หญิง องค์อะไรกัน เย็นชา องค์หญิงจำคำพูดครานี้ของเจ้าเอาไว้ให้ดีนะ ในเมื่อเกลียดข้าถึงเพียงนี้ เหตุใดจึงไม่ปฏิเสธการอภิเษกสมรสไปเสียตั้งแต่ตอนที่อยู่ต่อหน้าฮ่องเต้กันเล่า